สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไป ถ้าใครยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามไว้ก่อน รับชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มีของมารีวิวนะคะ ของเล่นสนุกสนุกใครมีน้องแมวนะคะ ก็ จะยังไม่บอกว่าได้ผลยังไงหรือไม่ได้ผลยังไงนะคะ ของเพิ่งมาเพิ่งจะแกะกล่องวันนี้นะคะ ก็เลย ลองเล่นดูเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะ แล้วมีเฉลยเดี๋ยวมีเฉลยท้ายคลิปนะคะ ว่าคืออะไรนะคะ แล้วมา คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ด้วยกันนะคะ ใครมีน้องแมวนี่แบบนะ เดี๋ยวไปเฉลยท้ายคลิปค่ะ ไปดูคลิปด้วยกันเลยค่ะ นี่คือเจ้าหมูกรอบ ดูมิสซี่จะเป็นยังไง มิสซี่จะมาไหม นั่นคือมิสซี่ คือมิสซี่นางไม่สนใจ เดี๋ยวดูหมูกรอบ โอ้ยดูข้ามหนีเลยอะ หมูกรอบแบ่งมิสซี่เล่นมั้งลูก <laughs> ไหนดิไหนดิให้มิสซี่สิ ไหนซิแบ่งมิสซี่สิ หมูกรอบไหนแบ่งมิสซี่สิลูกหมูกรอบไหนแบ่งมิสซี่สิแบ่งมิสซี่สิให้มิสซี่ด้วยให้มิสซี่ด้วยอ่ะมิสซี่ดมดมลูกดมดม ดม ต้องตาต้องใจบ้างไหม มิสซี่ไม่สนใจเลย นู่นไปเอากับหมูกรอบนู่นไป ไป มิสซี่ไม่สนใจ สองตัวนี้คนละแบบจริงๆนะคะดู เจ้าหมูกรอบ <laughs> ให้กรอบ ดูแมวบ้านนี้นะคะมิสซี่กับหมูกรอบ หมูกรอบ มิสหมูกรอบเอามาแบ่งมิสซี่มั่งลูกมา มาแบ่งมิสซี่มั่งเร็ว ตายแล้วเจ้าหมูกรอบเลย <laughs> แต่มิสซี่ไม่สนใจไหนมิสซี่ไปแย่งสิลูกไปแย่งสิ แย่งสิ จะยอมไหมน่ะไม่แบ่งกันเลยอ่ะ นี่คือเขาเล่นกันนะไม่ได้ทะเลาะกันนะเนี่ยนี่คืออาการเล่นกันเดี๋ยวแม่เอาคืนเลยแม่เอาคืนเลย <laughs> กลับมานี่ รู้ไหมมันคืออะไรเดี๋ยวถุงขาดนะเดี๋ยวถุงขาดนะเดี๋ยวแม่จะทำให้ใหม่โอ้ยวิ่งหนีเลยอ่ะ วิ่งหนีเลยอ่ะ หมูกรอบ หมูกรอบวิ่งหนีตาม วิ่งหนีวิ่งตาม ตาม เดี๋ยวแม่เปิดไฟสิ เดี๋ยวแม่เปิดไฟสิ ดูอาการเขาดูอาการเขา ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมหยุดเอามานี่มาให้มิซี่มั่งเดี๋ยวมาเอามาให้มิซี่เดี๋ยวแม่ทำให้สองถุงเดี๋ยวแม่ ทำให้คนละถุง เดี๋ยวแม่ทำให้คนละถุง เดี๋ยวแม่ทำให้คนละถุง ตายละตายละเอามานี่เลยเอามานี่เลยได้แล้ว แม่ได้แล้วนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วตาม ตามตามกรอบเต้าโอ้ยเอามานี่เอามานี่ เอามาเลยได้แล้วได้แล้วแม่จะไปให้มิซี่แล้วแม่จะให้มิซี่แล้ว เอามาหมูกรอบหมูกรอบไม่มี หมูกรอบมานี่เลย เอามานี่เลย เอามานี่เลย ไปแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่ามันคืออะไร ไปแล้ว ไม่ยอมปล่อยเลยอะเอามานี่เลย ไอ้หมูกรอบ ไอ้หมูกรอบเอามานี่โอ้โหไม่ปล่อยเลยอะ ไปแล้ว ท่านผู้ชม เอาไม่ไป หมูกรอบมาแบ่งมิซี่เลยลูกเอานี่ไงแม่ได้แล้ว ได้แล้วนางไม่เห็นเว้ยนี่แน่อยู่นี่เลยอยู่นี่เลยหมูกรอบหมูกรอบดูนี่หมูกรอบยังไม่เห็น หมูกรอบดูนี่ลูก อ่ะมิซี่อ่ะลูกอ่ะ มิซี่สนใจไหม มิซี่สนใจไหม ยังไม่ให้ไม่ให้ มิซี่ไม่สนใจ เขาจะบอกว่าแมว บางตัวก็คือไม่สนใจนะคะ กับสิ่งนี้นะแต่ว่าดูเจ้าหมูกรอบ ตัวนี้จะเฉยมิซี่จะเฉยมากแต่กรอบจะบ้าอยู่แล้วนะ หมูกรอบจะบ้าด้วยละ <laughs> นี่แหละค่ะอาการนะคะ เจ้าสองตัวนี้แตกต่างกันมากเลย โหกรอบ ขนาดนั้นเลยเหรอลูก แม่ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้นะเนี่ย เอ้ยดูดินางแบบนางห่วงมากเลยอ่ะดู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 เกี่ยวแหวนแม่เกี่ยวแหวนแม่เกี่ยวแหวนแม่ทำไม เอ้ยคลิปนี้ ไม่ใช่เอาลูกอ่ะเอาไป ไม่ให้เว้ย แบ่งเขาบ้างก็กรอบเอ้ยเดี๋ยวแม่จะทำ2ถุงให้มิซี่ถุงหนึ่ง ตายละ ไอ้กรอบ ไปมิซี่ไปตามไม่กรอบไปเลยไปตามหมูกรอบตามหมูกรอบ ตามหมูกรอบหมูกรอบอยู่ไหน ดู แมวสองตัวนี้ เดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวแม่ทำให้มิซี่ถุงหนึ่ง แบ่งกัน คนละเรื่องเลยเจ้าสองตัวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแม่ทำอีกถุงหนึ่งให้ลูกเดี๋ยวแม่ทำให้ อันนี้ของเจ้ากอบ อันนี้ของเจ้ากอบ อ่ะ กอบเมาแล้วนะคะ <laughs> กรอบได้ถุงกัญชา กัญชาแมว <laughs> นี่นะคะเฉลย หมูกรอบติดกัญชา <laughs> เล่นไม่ปล่อยเลยอะดูดิห่วงมากห่วงมากห่วงมากห่วงไม้ อ่ะคลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ นี่คือปฏิกิริยาของแมวที่เลี้ยงด้วยกันนะคะ เบงกอลสองตัวเลี้ยงด้วยกันจะไม่เหมือนกัน ดูดิ ดูดิ โห หมูกรอบเอ้ย ลูกเอ้ย ดูดิ โอ้โห ท่านผู้ชม คลิปนี้หมูกรอบแบบ แม่รับไม่ได้ แม่รับไม่ได้ หมูกรอบ ก็ติดกัญชา ปฏิกิริยาของแมวเบงกอลเจ้ากรอบตัวผู้นะคะ นี่คือเจ้ากรอบ หมูกรอบ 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 cat หมูกรอบ Bengal cat นะคะ แล้วนั่นก็คือมิสซี่ นอนดูตาแป๋วแป๋ว มิสซี่นอนดูตาแป๋วแป๋วมิสซี่ say bye ท่านผู้ชมมาลูก bye นะคะ ให้มิสซี่ say bye เดี๋ยวแม่หันไปดูหมูกรอบก่อน หมูกรอบคือ หมูกรอบไม่ได้สนใจใครเลยนะคะ หมูกรอบกำลังแบบ <laughs> หมูกรอบมานี่ เอามานี่ดิให้แม่ไหม มานี่ดิ say bye ก่อนลูก say bye ท่านผู้ชมเด้อย่ามัวแต่เล่น อุ้ยตายโหห่วงมากเลยอ่ะ เขาห่วงมากเลยอ่ะ โอเค แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ